ค่ะเหมียวก็ถักวนมาจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวขอใส่โซ่สองก่อน แล้วก็จะทำการเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่สามนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ คือเหมียวจะถักแค่แถวเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเหมือนจะเปลี่ยนสี เดี๋ยวจะไปถักอีกแขนข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะ ตัดเลย ก็จะถักแถวเดียวเหมือนช่วงลำตัวนะคะ พอหลังจากที่เราถักตรงแขนด้านนี้เสร็จต่อไปนะคะ เหมียวก็จะมาถักแขนด้านนี้ ให้ดูวิธีการถักจากแขนด้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถถักตรงช่วงแขนไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่าสีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเราถักจบแขนด้านนี้นะคะ ค่ะทุกคนนี้เหมียวก็ถักแขนที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเหมียวถักตรงแขนที่สองนะคะ ด้วยความที่ว่ามันได้ไม่ครบแถวแล้วไหมมันมาเปลี่ยนสีพอดี นะคะ เปลี่ยนสีรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนประมาณช่วงนี้ค่ะ เปลี่ยนช่วงประมาณหนึ่งลาย นี่จะจบแถวตรงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนทันทีเลย เดี๋ยวเหมียวขอจบแถวก่อน ใส่โซ่สองแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สาม ทีนี้พอมันไหมมาเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ เหมียวจะไม่ตัดไหม ตอนแรกเหมียวก็คิดว่าถ้ามันยังไม่เปลี่ยนสีมันยังคงเดิม จะตัดไหมแล้วก็เอาไปใส่ที่ช่วงตัวเสื้อนะคะ ทีนี้เหมียวก็เลยคิดว่าไม่ตัดไหมแล้ว ตัดก็คือถักไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องตัดเพื่อที่จะให้มันเสียเวลาแล้วก็ถักไปได้เลย ที่จริงอ่ะแขนสั้นแบบนี้มันก็ได้แล้วนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะว่าทำไมมันถึงไม่ไม่ค่อยเต็มแถวเท่าที่สังเกตมานะคะ จากที่แรกที่เราถักมาอาจจะได้แบบ ก่อนที่จะเปลี่ยนสีก็จะได้แบบอย่างละสองแถวเนาะ ทีนี้ด้วยความที่ว่า เราขยายลายนะคะ แขนมันก็จะค่อยๆบานออกนี้เนาะ เพราะเป็นเสื้อแบบแขนบานใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ได้จำนวนแถวมากขึ้น เพราะฉะนั้นจำนวน จำนวนแถวก็เลยลดลง มันได้จำนวนหลักมากขึ้น จำนวนแถวมันก็ลดลงอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือให้เราสังเกตอะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเหมียวก็ไม่ตัด เหมียวก็จะถัก อ่า ถักของแถวเนี้ย นะคะ ของแถวเนี้ยสักหนึ่งแถวพอ แล้วเหมียวจะตัด ค่อยตัดไหม ตัดเสร็จแล้วเราจะมาลง ตรงแขนที่สอง หนึ่งแถวพอ แล้วก็ตัดไหม แล้วที่เหลือนะคะ เหมียวก็จะไปใส่ที่ตรงช่วงตัวเสื้อ ตัวเสื้อเนี่ยก็อาจจะไม่พอนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสเนาะ อย่างน้อยเราก็ยังเรียงไปตาม ไปตามเส้นของเขาอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้กระโดดนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเหมียวก็จะถัก แถวนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตัดไหมเนาะ ค่ะ เราก็มาถักต่อได้เลยนะคะ พอเราเชื่อมต่อตรงโซ่สามเสร็จ ตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็ม ไปหลักที่สองของเขาเลยนะคะ ดึงขึ้นมาปลดไปหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ไปที่หลักแรก ดึงขึ้นมาปลดไปหนึ่งครั้งพันหัวเข็ม ลงหลักสุดท้ายดึงขึ้นมาปลดไปหนึ่งครั้ง มันจะมีสี่ห่วงแล้วก็รวบมันก็จะเป็นสี่หลักรวบแบบนี้ ใส่โซ่สองค่ะ นี่ เดี๋ยวไหมเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ จากนั้นที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็ลงไปตามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงไปตามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงไปตามหลักได้เลยค่ะสามหลัก ใส่โซ่สอง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลงไปตามหลัก ใส่โซ่สอง นี่ค่ะ อันนี้ไหมเหลือไม่เยอะแล้วนะคะที่จริงมัน ไม่น่าจะพออยู่แล้วเพราะว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเหมียวมีไหมของตัวเองอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาถัก ใส่โซ่สองเจอตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะขยายนะคะ อ่าตรงนี้ ขยายสอง ใส่โซ่สาม มาหลักนี้เลยค่ะ ขยายสองหลัก ใส่โซ่สอง นี่ นะคะจากนั้นก็ถักวนลงมา ถักไปตามหลักเขาเลย สามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงไปสามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็ลงไปสามหลัก ใส่โซ่สอง ข้ามมาตรงนี้ ก็ ลงไปสามหลัก ใส่โซ่สอง นะคะก็จะมาเจอตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงหลักแรกดึงไหมขึ้นมาปลดเป็นหนึ่งค้างไว้ ไปหลักที่สองค่ะดึงขึ้นมาปลดเป็นหนึ่งครั้งค้างไว้ ไปหลักที่สามค่ะดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักที่สี่ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง มันจะมีห้าห่วงนะคะสี่หลักห้าห่วง รวบค่ะอันนี้เขาเรียกว่าสี่หลักรวบนะคะ แล้วก็โซ่สองนี่หนึ่ง หนึ่งลายจะเป็นแบบนี้ นะคะ จากนั้นที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมเลยไล่ขึ้นไปได้เลยให้มาดูตรงนี้เป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะเชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลย ถักซีเล่นห่วงลอกไหมเลยอันนี้เหมียวก็จะตัดไหมนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่า เราจะขอแค่แถวเดียวพอเห็นไหมคะ พอเราถักไหมเห็นไหมคะมันจะเริ่มค่อยๆไล่โทนสีไล่โทนสีไปนะคะมันจะได้ไม่กระโดดเนาะ แต่หลังจากนั้นพอได้แขนด้านนี้เสร็จเราก็จะมาถักตรงแขนด้านนี้นะคะสำหรับใครที่ ใช้ไหมไล่โทนสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ต้องค่อยๆดูไปนะคะทุกคนไม่ต้องใจร้อนเนาะเพราะว่าถ้าไหมไล่โทนสีถ้าเราทำ พลาดแล้วเราลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องรื้อนะคะมันจะต้องรื้อมาเนาะโอเคนะคะ หลังจากนั้นเหมียวก็จะถักแขนด้านนี้เสร็จแล้วเหมียวก็จะตัดไหมตัดไหมเสร็จแล้วค่อยไปถักที่ลำตัวอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอถักแขนด้านนี้ก่อนนะคะ ค่ะเราก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น อันนี้คือจบ ของแขนที่สองแล้วก็ตัดไหม เพื่อที่จะไปต่อตรงช่วงลำตัวนะคะ ทีนี้เนี่ยเหมียวก็ถักตรงแขนสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ พอแขนสองข้างได้อย่างละหนึ่งแถวจบ ที่เหลือเหมียวจะมาถักตรงช่วงลำตัวนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนสีเนาะดีอีกหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวล้วน นะคะก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งเดี๋ยวเอามา จะมาถักตรงช่วงลำตัวนะคะ ถัก ลำตัวได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะทุกคนอาจจะได้หนึ่งแถวหรือหนึ่งแถว อาจจะเกินมาหน่อยนึงหรืออาจจะไม่พอก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักตรงช่วงลำตัวต่อกันเลยนะคะ ค่ะก็จะถักช่วงลำตัวนะคะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็เริ่มจากตรงฝั่งด้านนี้ หลักแรก อ๋อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่าโอเค แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาเลยค่ะ ไปที่ตรงหลักแรกนะคะดึงไหมขึ้นมาขึ้นโซ่สาม เราจะลงหลักที่สองค่ะดึงขึ้นมาล็อกเป็นหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักที่สามดึงขึ้นมา อ่า ปลดไปหนึ่งครั้งอ่าปลดไปหนึ่งครั้งนะคะ ปลดไปหนึ่งครั้ง จากนั้นก็รวบ นี่ รวบนะคะ แล้วเราก็จะข้ามมาตรงฝั่งนี้ อ่าหลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่งพันหัวเข็มไปหลักที่ สอง ปลดไปหนึ่ง อันนี้เราจะรวบเลยนะคะ สองหลักรวบ แต่หลักสุดท้ายเราจะถักพอหนึ่งคอปกติ นี่ จะถักสองหลักรวบเฉพาะไอ้ที่เป็นด้านในหันหากันนะคะ จากนั้นก็โซ่สองค่ะ จากนั้นเจอตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมปกติลงไปสามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วต่อไปก็ลงไปสามหลักค่ะปกติ ใส่โซ่สอง เจอตรงนี้ก็สามหลักปกติ พอหนึ่งคอนะคะถักไปตามหลัก แล้วก็โซ่สองนี่ เราจะมาถึงช่วงระหว่างกลางนะคะ เราจะขยายลายก็คือหลักแรก ลงไปสอง หลักถัดไปลงไปหนึ่ง จะได้สามหลักเนาะแล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงกลางนะคะ ลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง นี่ จากนั้นเราก็จะถักวนลงมานะคะ ถักวนลงมา หลักแรกลงไปหนึ่ง ถัดไปลงไปสอง ตามด้วยโซ่สอง จากนั้นเราก็ ถักไปตามหลัก พอหนึ่งคอสามหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ถัดไปก็พอหนึ่งคอสามหลัก โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ สามหลัก โซ่สอง ค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ หลักแรกพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก หลักถัดไปปลดไปหนึ่งครั้งก่อนค้างไว้ หลักที่สองปลดไปหนึ่งครั้งค้างไว้ มีอยู่สามห่วงแล้วก็รวบนะคะ อันนี้เราได้หนึ่งลาย นะคะ พอไปลายที่สองก็เหมือนกันนะคะ หลักนี้ปลดไปหนึ่งครั้งค้างไว้ หลักที่สองปลดไปหนึ่งครั้งค้างไว้แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน นะคะ หลักสุดท้ายค่อยลงเป็นพอหนึ่งคอ โซ่สองนี่ นะคะ เดี๋ยวถักให้ดูแค่ลายเดียวนะคะ ทุกคนที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักตรงช่วงลำตัวนะคะ มาจนจบแถว ใส่โซ่สองเสร็จแล้วเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นโซ่สามตรงนี้นะ ถักสี่เลื่อนห่วงมา ทีนี้พอถักมานะคะ ไหมยังไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าเท่าที่ดูนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยมันเหลือไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถัก ช่วงลำตัวนี้ก็คือถักถักไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะถักไปเลย นะคะ จากนั้นจะขึ้นโซ่สาม ไปหลักที่สองค่ะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดเป็นหนึ่งค้างไว้ พันหัวเข็ม ไปหลักที่สองถัดไป ดึงขึ้นมาปลดค้างไว้ พันหัวเข็มไปหลักถัดไปค่ะ ดึงขึ้นมาปลดเป็นหนึ่งค้างไว้ จะมีอยู่สี่ห่วงรวบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โซ่สอง ตรงนี้ก็ถักปกติเลยนะคะ ไปตามหลักเขาเลยนะ อันนี้ก็ลงไปสามหลัก ใส่โซ่สองค่ะ ตรงนี้ก็สามหลักเหมือนเดิมค่ะ ใส่โซ่สอง แล้วก็สามหลัก ใส่โซ่สอง แล้วก็เรามาเจอตรงนี้สามหลักก็สามหลักเหมือนเดิม ใส่โซ่สอง ไหมคะ แล้วเรามาเจอตรงที่เป็นตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่เราเจอสองหลัก หลักแรกก็ลงไปสอง ใส่โซ่สาม ที่จริงเราสามารถที่จะวนดูแถวนี้ได้หมดนะคะ แต่ว่าทำไมเหมียวยังต้องถักต่อ เพราะว่าเหมียวถักเป็นไหมไล่โทนสีเนาะ เราก็อยากจะถักให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ หลักนี้ก็ลงไปสอง ใส่โซ่สอง นี่จากนั้นเราก็จะถักวนลงมานะคะถักวนลงมาเราก็ถักไปตามหลักของเขาเลย อันนี้ก็ลงไปสามหลักเลยค่ะ ใส่โซ่สอง แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะนี่ก็วนไปตามหลักเขาเลยสามหลัก ใส่โซ่สอง ค่ะเจอตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่สามหลัก โซ่สอง นี่ค่ะ ก็คือลงไปตามหลักเขาเลยนะแล้วนี่ก็ใส่สามหลัก โซ่สอง นี่ค่ะทีนี้เราจะมาเจอตรงนี้ค่ะ ที่มันชนกัน นะคะ ไปที่หลักที่หนึ่ง ปลดไปแค่หนึ่งครั้ง ไปที่หลักที่สองค่ะ ปลดไปหนึ่งครั้งก็คือค้างไว้นะคะไปที่หลักที่สามค่ะปลดหนึ่งครั้งค้างไว้แล้วก็ไปหลักที่สี่ค่ะดึงขึ้นมาปลดแค่หนึ่งครั้ง อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดห้าห่วงรวบเข้าด้วยกัน โซ่สอง นี่ นี่หนึ่งลายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลายที่สองถักวนไปได้เลยนะคะเพราะว่าเหมียวถักให้ดูแค่ลายเดียวพอเนาะให้มาดูที่ที่ลายนี้ได้เลยนะคะถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ ใส่โซ่สองเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลย นี่ ตรงจุดเริ่มต้นมันจะเป็นสี่หลักรวบเนาะ ทีนี้นะคะไหมเปลี่ยนเป็นเขียวแบบเขียวขี้ม้าเรียบร้อยแล้วจะเป็นเขียวล้วนแล้วทีนี้คือของเหมียวนะคะมันจะเป็นไหมไล่โทนสีคือสามสีนะคะ ไหมตัวนี้เหมียวกรอมาได้ไม่เกินประมาณไม่เกินเกือบเกือบสามร้อยกรัมประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันมันไม่ มันจะใช้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นต่อไปของเหมียวจะเป็นสีสุดท้ายคือสีเขียวขี้ม้าล้วน เหมียวจะไม่ตัดไหมอะไรแล้วนะคะเหมียวก็จะถักช่วงลำตัวลงไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันเหลืออีกยาว แล้วพอได้ช่วงลำตัวเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราค่อยมาถักช่วงแขนทีนี้มันจะง่ายแล้วไม่ต้องถักกับไม่ต้องตัดได้กลับไปกลับมานะคะ ทีนี้เหมียวจะถักช่วงลำตัวลงไปเลยนะคะทุกคนพอเราเชื่อมต่อเสร็จให้เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรง ตรงสามหลักตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้เลื่อนห่วงมาเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะถักง่ายขึ้นแล้วค่ะ เพราะเป็นสีล้วนแล้ว เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรง ตรงหลักแรกของสามหลักตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ ไปหลักที่สองค่ะ ดึงขึ้นมาปลดเป็นหนึ่งครั้ง ค้างไว้ ไปหลักที่สาม ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง ค้างไว้ จะมีอยู่สามห่วง แล้วก็รวบ ก็คือสามหลักรวบด้วยกันนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นโซ่สองค่ะ พอใส่โซ่สองเสร็จ จากนั้นที่เหลือก็จะทำปกตินะคะ นี่ เราเจอสามหลักเราก็ลงไปสามหลักได้เลย ใส่โซ่สอง พอเจอด้านนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่พอหนึ่งคอไปสามหลัก โซ่สอง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สามหลัก โซ่สอง จากนั้นเรามาเจอสองหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยายเหมือนเดิมค่ะ ลงไปสองหลักก่อน หลักถัดไปลงไปหนึ่ง โซ่สอง อ่า เดี๋ยวตรงนี้ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ลงตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ ตรงกลาง ถักพอหนึ่งคอสองหลัก ใส่โซ่สอง นี่ จากนั้นเราจะถักย้อนลงมานะคะ ถักย้อนลงมา ตรงนี้หลักแรกลงไปหนึ่ง หลักถัดไปลงไปสองค่ะ รวมกันจะได้สามหลัก ใส่โซ่สอง นะคะ ตรงนี้ก็สามหลักค่ะ ใส่โซ่สอง ตรงนี้ก็สามหลัก ใส่โซ่สอง ตรงนี้ก็สามหลัก ใส่โซ่สอง นี่ค่ะ เราจะมาเจอตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะเชื่อมหากันแล้ว พอมาเจอตรงนี้นะคะ สามหลักรวบค่ะ หลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่ง หลักที่สองปลดไปหนึ่ง หลักที่สามปลดไปหนึ่ง แบบนี้นะคะ เรารวบเข้าหากัน หลังจากนั้นก็ใส่ โซ่สาม ตรงนี้จะใส่โซ่สามนะคะทุกคน แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ เออ ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ สาม สี่ ห้า ใส่โซ่ห้านะคะ คิดได้เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ใส่โซ่ห้าค่ะ แล้วข้ามมาฝั่งนี้ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่ง รวบเข้าด้วยกัน ใส่โซ่สอง นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแบบนี้ นะคะ ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมปกติ ตรงนี้เราเจอสามหลักเนาะ เราก็ใส่สามหลัก อันนี้ก็คือขึ้นลายที่สองแล้วนะคะ ใส่โซ่สองนะคะ จากนั้นลายที่สองก็ถักวนไปได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเหมียวจะถักให้ดูแค่นี้พอเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ สามารถมาดูตรงนี้ได้นะ ถักวนไปได้เลยค่ะ